ในตัวอย่างนี้เรามาดูวิธีการแชร์ไฟล์ระหว่างเครื่องของเรานะครับ เครื่องที่เป็นเครื่องจริง ๆ ของเราเนี่ยเรียกว่า host กับ V M หรือว่า Virtual Machine นะครับ ซึ่งในตัวอย่างผมจะใช้โปรแกรม Virt Manager ในการทำให้ท่านดูนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดโปรแกรม Virt Manager ขึ้นมานะครับ ให้เรามาสร้าง Share Folder ใน Host ของเราก่อน ในเครื่องของเราก่อนนะครับ Share Folder ก็คือโฟลเดอร์ที่เราจะใช้แชร์ไฟล์ระหว่างเครื่องของเรากับ Virtual Machine ของเรานั่นเองนะครับ ท่านก็เปิดโปรแกรมไฟล์ของท่านขึ้นมา ในนี้จะเห็นว่าผมอยู่ใน Home Folder นะครับ จากนั้นผมก็จะคลิกขวา แล้วก็ผมจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า V M Share แบบนี้ คราวนี้ผมก็เปิดโปรแกรม Terminal ของผมขึ้นมานะครับ ผมพิมพ์ ls เพื่อเป็นการ list ดูไฟล์และโฟลเดอร์ข้างในนี้นะครับ จะเห็นว่าผมมีโฟลเดอร์ชื่อว่า V M underscore share ที่เขียนด้วยตัวใหญ่แบบนี้อยู่ จากนั้นถ้าหากว่าผมพิมพ์ ls ขีด la เนี่ย ท่านก็จะเห็นว่ามันมี permission ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใน Windows เนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าใน Linux เนี่ย ท่านจะต้องกำหนด folder permission นะครับ ให้มันก่อน ซึ่งหลักๆแล้ว ถ้าหากว่าจะกำหนดให้มันเป็น Public หรือว่าเป็นสาธารณะเนี่ย มันจะต้องเป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด นั่นคือมันสามารถที่จะอ่านเขียนแล้วก็ execute ได้นะครับคำสั่งก็คือ sudo chmod เจ็ดเจ็ดเจ็ด r แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยโฟลเดอร์ที่ท่านต้องการจะกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงหรือว่ากำหนดไฟล์ permission ถ้าหากว่า share folder ของท่านต่างจากนี้เนี่ย ก็อย่าลืมใส่ share folder ของท่านนะครับ แล้วก็ path path เต็มๆของมันด้วยนะครับ อย่างในของผมเนี่ย path เต็มๆก็จะอยู่ใน home แล้วก็ farook ประมาณนี้ แต่แทนที่ผมจะพิมพ์ว่า home farook ใน Linux นะฮะ ใน Arch Linux ผมว่าน่าจะเป็นใน Linux ทุกตัวแหละ ผมก็พิมพ์แค่ tilde แล้วก็ slash อย่างนี้ จากนั้นผมก็เคาะ enter แล้วก็ใส่รหัสผ่านไป ทีนี้ถ้าหากว่าผมพิมพ์ ls ขีด la ครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านก็จะเห็นว่า folder permission ของผมเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วเป็นอ่านเขียนแล้วก็ execute ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Public หรือว่า Group หรือว่า Admin นะครับ ก็จะอ่านเขียน execute ได้ทั้งนั้นนะครับ คราวนี้เราเปิดโปรแกรม Virt Manager ขึ้นมานะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ Manjaro หนึ่งขีดหนึ่ง อันนี้ในการแสดงตัวอย่างนะครับ จากนั้นผมก็จะไปกดที่ Open อันนี้ เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ จะได้ดูกันง่ายๆ อ่า เมื่อเราเปิดมันขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น Manjaro ขีดหนึ่งขีดหนึ่งนะฮะ เราก็มาดูที่ตรงนี้ครับ Show Virtual Hardware Details อันนี้ จากนั้นลงมาข้างล่างตรงนี้เนี่ย ก็จะมี Add Hardware นี่คือสิ่งเราต้องทำครับ กดที่ปุ่ม Add Hardware ตรงนี้ จากนั้นก็เลือก File System ซึ่งจะอยู่ในตรงนี้นะครับ จากนั้นในส่วนของ Source Path ตรงนี้นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ที่มันจะแชร์กันระหว่างเครื่องของเรานะครับ ขอเรียกว่าเป็น Host กับ วี เอ็ม นะครับ ให้ท่านคลิกที่ Browse อันนี้ แล้วก็ท่านอาจจะต้องคลิกที่ Browse Local ตรงนี้นะครับ เพื่อไปหา path ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ ผมก็ไว้ที่ Home ของผมแล้วก็ วี เอ็ม Share แบบนี้ จากนั้นผมกดที่ Open ที่ Target Path อันนี้นะครับ ท่านจะต้องพิมพ์ว่า Host Share ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จากนั้นก็ Driver ตรงนี้ ให้เลือก Virtio เก้า พี แบบนี้ จากนั้นก็กด Finish ถ้าหากว่าเรามาคลิกที่ File System อีกครั้งนึงเนี่ย มันก็จะขึ้น Detail ให้นะครับ Driver Virtio เก้าขีดเก้า พี แล้วก็ Source Path แล้วก็ Host Share Target Path ตรงนี้นั่นเอง จากนั้นเราปิดหน้าจออันนี้ไปครับ แล้วก็เราเปิดมันขึ้นมานะครับ มากดที่รูปเครื่องตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ Power on the Virtual Machine เปิดมันขึ้นมา เมื่อเราเปิด วี เอ็ม ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ หรือว่าเครื่อง Guest ของเราขึ้นมาเนี่ย เราก็มาเช็คดูครับว่ามีโฟลเดอร์ที่แชร์ไว้อยู่ในนี้หรือเปล่านะครับ กดที่ File Manager อันนี้ ถ้าหากว่ามันยังไม่มีนะครับ เราก็ต้องสร้างมันนะครับ ผมคลิกขวาแล้วก็เลือก Create New Folder แบบนี้ จากนั้นผมพิมพ์ว่า Host File แบบนี้นะครับ จากนั้นเราเปิดโปรแกรม Terminal ขึ้นมา ไม่ต้องกลัว Command Line นะครับ ถ้าหากว่าท่านอยากจะให้มันฟอนต์มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็กด Control บวกบวกนะครับ มันก็จะได้ฟอนต์ที่ใหญ่ขึ้น หน้าตาที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าหากว่าไม่อยากจะทำแบบนี้ทุกๆครั้งไปเนี่ยท่านก็จะต้องไปตั้งค่าให้มันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู ในหน้าจอ terminal ของท่านนะครับ นี่คือคำสั่งที่ท่านจะต้องพิมพ์นะครับ sudo mount ขีด t แล้วก็ เก้า p ขีด o trans เท่ากับ virtio จากนั้นก็ source folder ที่อยู่ใน host ของเรานะครับจำได้ไหมว่าเราตั้งชื่อว่า host share แบบนี้ แล้วก็ target folder ของเราซึ่งก็คือ host file ที่เราเพิ่งจะสร้างไปนะครับ ใส่เครื่องหมาย tilde slash ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์แบบนี้ จากนั้นก็ enter แล้วก็ใส่รหัสผ่านไป ถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้น error ขึ้นมาในหน้าจอแบบนี้นะครับ จากนั้นเราทำการ list ดูโฟลเดอร์ที่อยู่ใน home folder ของเรานะครับ มันจะมี host file ที่เป็นขีดด้วยสีเขียวแบบนี้อยู่นะครับ ถ้าหากว่าผมพิมพ์ ls ขีด la อีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วก็เลื่อนขึ้นมาดูเนี่ย จะเห็นว่ามันอ่านเขียนแล้วก็ execute นะครับ เป็นเจ้าของโดย farook แล้วก็ farook เนี่ยมีสิทธิ์เป็น view ก็คือสามารถเข้าถึงคำสั่ง sudo ได้นะครับ อันนี้ยาวไป เดี๋ยวจะมั่ว เราเอาไว้พูดถึงกันทีหลังดีกว่า อ่ะ คราวนี้ครับเรามาทดสอบกันเลย เราเปิดโปรแกรม File Manager ของเราขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่ host file ที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ จากนั้นผมกดปุ่ม Control แล้วก็ตัว T ผมก็จะได้แท็บใหม่ขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ ผมจะ Copy ไฟล์ที่อยู่หน้าจอ Desktop เนี่ย ที่ชื่อว่า print underscore test dot pdf เนี่ย ผมจะ Copy ไปไว้ใน host file แบบนี้ จากนั้นเรามาดูครับว่าในเครื่อง host ของเรา หรือเครื่องที่เราใช้อยู่เนี่ย มันมีไฟล์ไฟล์นี้จริงหรือเปล่านะครับ เราก็เปิดโปรแกรม File Manager ในเครื่องของเรา แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์เมื่อสักครู่นี้เราสร้างมันไว้ชื่อว่า vmshare ท่านก็จะเห็นว่ามีไฟล์ที่ชื่อว่า print underscore test dot pdf อยู่นะครับ ซึ่งมีรูปลูกกุญแจอยู่นะครับ ถ้าหากว่าผมดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ไฟล์นี้ขึ้นมาล่ะ มันก็ไม่สามารถจะเปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องทำการเปลี่ยน permission ให้มันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะเปิดได้ ดับเบิลคลิกแล้วเปิดได้นะครับ วิธีการมันค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยนึง แต่ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับคำสั่งก็เหมือนเดิมครับ sudo chmod เจ็ดเจ็ดเจ็ด r แล้วก็ tilde slash ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่ถ้าหากว่ามันอยู่ใน home folder ของท่านนะครับ ท่านก็จะต้องมี tilde slash แบบนี้ ท่านจะได้ไม่ต้องพิมพ์ slash home slash ชื่อของท่าน แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ที่ท่านต้องการจะ set permission ให้มัน อ่ะ ใส่รหัสผ่านเข้าไป เคาะ enter แล้วก็กลับมาที่ share folder ของท่านอีกครั้งหนึ่ง ท่านก็จะเห็นว่าไม่มีรูปกุญแจอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าหากว่าผมดับเบิลคลิกแล้วก็เปิดมันขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะสามารถเปิดมันแล้วก็อ่านมันได้โดยปกตินะครับ สามารถทำมันได้กับทุกๆไฟล์ แต่ว่าในทุกๆ ครั้งที่เราจะแชร์ไฟล์ร่วมกันเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้คำสั่งเพื่อเปลี่ยน permission ให้กับมันก่อนนะครับ เพราะว่าสิทธิ์ในการเข้าถึงใน Linux เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เข้มแข็งมากนะครับ มันจะคนละโลกกันเลยกับ Windows นะฮะ อ่ะ ผมจะ Copy ไฟล์อะไรสักไฟล์หนึ่งในเครื่อง host ของผมเนี่ย สมมุติว่าเป็นไฟล์วิดีโอแล้วกันนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอที่ผมทำเอาไว้เมื่อสักครู่ก็คือ clone วี เอ็ม นะครับ ผมเอาไปใส่ไว้ในนี้ จากนั้นผมกลับมาที่ Terminal ของผมนะครับ แล้วก็รันคำสั่งเปลี่ยน permission ให้กับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า vmshare อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ผมกลับไปที่หน้า guest นะครับ เครื่อง guest ของผม ซึ่งเป็น Manjaro หนึ่งขีดหนึ่ง อันนี้นะครับ ผมเปิดไฟล์เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จากนั้นผมก็กด เอฟ ห้า ท่านก็จะเห็นว่าผมมีวิดีโอไฟล์อยู่ในนี้แล้ว แล้วก็ไม่มีรูปกุญแจอยู่ในนี้นะครับ จากนั้นผมลองเปิดดูซิว่ามันจะเล่นได้จริงหรือเปล่า
ผมได้พูดเอาไว้ในหลาย ๆ วิดีโอนะครับ แล้วก็
มันก็จะเล่นให้เราแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าหากว่าใครที่เปิดขึ้นมานะ แล้วก็เจอว่าตรงนี้เนี่ยเป็นรูปกุญแจเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ ท่านไปที่โปรแกรม Terminal ของท่านนะครับ แล้วก็พิมพ์ sudo chmod เจ็ดเจ็ดเจ็ด r ตามด้วยชื่อ path นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็คือ host file แบบนี้ แล้วก็เคาะ enter ไป แล้วก็ใส่รหัสผ่าน แบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเห็นว่ารูปกุญแจที่อยู่ในนี้เนี่ย ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็ได้หายไป เดี๋ยวผมจะ copy ไฟล์จากเครื่อง host ของผมมาอีกสักไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วก็ผมไม่รันคำสั่งเปลี่ยน permission ตอนนี้เรามีสองไฟล์อยู่ในนี้เนาะ ผมจะ ผมจะ copy ไฟล์อีกสักไฟล์หนึ่งอ่ะสมมุติว่าเป็นไฟล์ เป็นไฟล์ text เอาสองไฟล์เลยนะครับ ไฟล์ text กับไฟล์รูปภาพแบบนี้ copy ไปไว้ใน V M share จากนั้นผมก็เปิด guest ของผมขึ้นมา แล้วจากนั้นผมก็กด เอฟ ห้า เพื่อทำการ refresh ก็จะเห็นว่ามี reply youtube dot text แล้วก็มี sunrise ที่เป็นรูปภาพอยู่ โดยที่ผมสามารถจะเปิดขึ้นมาได้เลย ถ้าหากว่าไม่มีรูปกุญแจอยู่ แบบนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าผมจะสร้างไฟล์เอาไว้ในนี้ สร้างโฟลเดอร์เลยสร้างโฟลเดอร์ได้เลยครับ mkdir แล้วก็เอาไว้ใน host file โฟลเดอร์ก็จะชื่อว่า test หนึ่ง ท่านจะเห็นได้ว่าผมมีโฟลเดอร์ชื่อว่า test หนึ่ง อยู่ในนี้แล้วนะฮะ ผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมาสักไฟล์ ไฟล์ที่ชื่อว่า index dot H T M L จะสร้างเอาไว้ใน host file อ๋อขอโทษครับ รันคำสั่งผิด มันจะต้องเป็น tilde slash host file แล้วก็ index dot H T M L ตามด้วยชื่อไฟล์แบบนี้นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมมีไฟล์ที่เขียนว่า index dot H T M L อยู่ในนี้แล้ว เป็นไฟล์เปล่าๆนะครับ มันไม่มีมันไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรข้างใน จากนั้นผมกลับมาที่เครื่อง host ของผมนะครับ มันก็จะมีรูปกุญแจติดอยู่เหมือนเดิม ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องรันคำสั่งเพื่อเปลี่ยน permission ให้มันในทุกๆ ครั้งที่เรา copy ไฟล์มาจาก guest นะครับ นั่นก็เพราะว่าเรื่องของ security หรือว่าเรื่องความปลอดภัยใน Linux เนี่ยมันสำคัญมากๆนะฮะ ผมก็รันคำสั่ง sudo chmod เจ็ดเจ็ดเจ็ด r แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนอย่าง สองถึงสาม ครั้งที่เราเคยทำกันมานะครับ แล้วก็ผมก็เปิดไฟล์เบราว์เซอร์ของผมขึ้นมา ผมก็สามารถจะใช้งานได้ตามปกติ และนี่ก็เป็นการแชร์ไฟล์ระหว่าง host ของท่านกับ guest ของท่านนะครับ ที่เป็น V M ของท่านนะครับ ก็จะประมาณนี้ เพราะนั้นในตัวอย่างต่อไปถ้าหากว่าเราจะใช้ไฟล์จากเครื่องของเรา หรือว่าเราจะแชร์ไฟล์จาก guest machine หรือว่าเครื่อง guest ของเรา หรือว่าเครื่อง V M ของเราเนี่ย เราก็สามารถจะทำได้โดยการใช้ขั้นตอนที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ วิดีโอนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ